สวัสดีค่ะ พบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ เราก็ได้ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า Social Media นั้นมีอิทธิพล และหลายคนก็มี Social Media เป็นของตนเอง มีเพื่อนมากมายใน network และนี่แหละค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นแหล่งพบปะแห่งใหม่ของคนที่หางานและงานที่หาคนค่ะ Social Media นั้นจะช่วยในการหางานได้อย่างไร เรามาเริ่มต้นกันจาก Facebook กันก่อนนะคะ Facebook ในขณะนี้มีคนใช้ในเมืองไทยมากกว่า แปด ล้านคน และก็มีการปรับปรุงให้ผู้ใช้สามารถเขียนโปรไฟล์ตัวเองได้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาประวัติการทำงานกีฬาที่ชื่นชอบ งานอดิเรกและสิ่งที่สนใจ ข้อมูลที่ใช้ในการติดต่อหรือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้แหละค่ะ เป็นแหล่งค้นหาชั้นดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาคนทำงาน บางองค์กรก็เริ่มรับสมัครงานผ่าน Facebook กันแล้วด้วยและต่อมาก็คือ LinkedIn ที่ใครหลายคนใช้สำหรับสร้างโปรไฟล์เพื่อหางานโดยตรง และสร้างเครือข่ายของคนทำงานระดับ Professional Network เพื่อหวังผลทางด้านการงานธุรกิจ คุณผู้ชมอาจจะบอกอย่างนี้นะคะว่า LinkedIn ยังไม่นิยมเพราะคนใช้น้อยอยู่ หรือหน้าจอมีแต่ภาษาอังกฤษใช้งานก็ยาก แต่ทราบไหมคะว่าบางองค์กรหรือตัวแทนจัดหางาน เริ่มเสาะแสวงหา potential candidate จาก LinkedIn กันแล้ว และค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากทีเดียวค่ะแล้ว YouTube จะช่วยในการหางานได้อย่างไร ฟังดูแล้วไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ บางองค์กรก็ให้ผู้ที่จะสมัครงานนะคะทำวิดีโอแนะนำตนเองแล้วก็โพสต์ขึ้นบน YouTube เพื่อที่จะดูบุคลิกภาพและการสื่อสารในเบื้องต้นก่อนที่จะเรียกมาสัมภาษณ์ค่ะ หรือในทางกลับกันผู้สมัครงานอาจจะมีความสามารถพิเศษแบบนี้นะคะ กล้าแสดงออกถ่ายวิดีโอเพื่อโพสต์ขึ้นไปบน YouTube จนมีคนส่งต่อมากมายกลายเป็นไวรัลวิดีโอแล้วก็โด่งดังกันมาแล้วก็เยอะทั้งไทยและในต่างประเทศ ส่วน Twitter ก็เป็นเครื่องมือที่บรรดาองค์กรหรือบริษัทจัดหางานต่างๆ พร้อมใจกันใช้เป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ค่ะ สุดท้ายก็คือ Foursquare ที่จุดเด่นอยู่ที่เผยแพร่พิกัดแผนที่สถานที่ที่คุณอยู่ ฟังดูอาจไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการหางาน แต่หากประยุกต์ใช้โดยการบอกสถานที่และบริษัทที่ปฏิบัติงานอยู่ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ตนเอง ว่าทำงานธุรกิจอะไร อุตสาหกรรมไหน ส่วนบริษัทเองก็สามารถใช้ Foursquare ในการประชาสัมพันธ์ตัวเองเพื่อบ่งบอกข้อมูลพื้นฐานทั่วไปได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีสองด้านค่ะ นอกจากจะหางานใหม่ไม่ได้แล้ว บางคนก็อาจจะตกงานในปัจจุบัน เพราะไปโพสต์ข้อความที่ไม่เหมาะสมลงใน Social Network ของตัวเองก็ได้นะคะ ติดตามอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหางานยังมีอีกมากค่ะ ได้ที่เว็บไซต์ของรายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส หรือเข้าผ่านเว็บไซต์ครอบครัวข่าว ดอท คอม สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Google Chrome Browser จาก Google